สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้คุณย่าตัวเล็กอยู่ที่ฟาอ่าฟานซิปันนะคะ ประเทศเวียดนามนะคะ ที่อยู่สูงสุดของประเทศเวียดนามนะคะ วันนี้เรามาฝึกภาษาอังกฤษเกี่ยวกับ อ่าการท่องเที่ยวแล้วกันนะคะ เราไปฝึกกันเลยค่ะ
We traveled by a vintage train from Sapa to take a cable car across to Fanxipan Mountain. พวกเราเดินทางโดยรถไฟวินเทจนะคะจากซาปาไปขึ้นรถกระเช้านะคะ เพื่อไปยอดเขาฟานซิปันนะคะ The highest known as the roof of Indochina ซึ่งเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดที่เป็นที่รู้จักในชื่อว่าเป็นหลังคาอินโดจีนนะคะ It is the longest cable car in Vietnam with a distance
Of
six point three kilometer. มันเป็นรถกระเช้าที่มีระยะทางยาวที่สุดในเวียดนามนะคะ มีระยะทาง หกจุดสาม กิโลเมตรนะคะ The journey takes fifteen minutes. ซึ่งการเดินทางของเราใช้ใช้เวลา สิบห้า นาทีค่ะ The weather here was very cold and windy. อากาศที่นี่เย็นมากแล้วก็ลมแรง I was glad that I could take the cable car across the mountain. ฉันดีใจที่ฉันสามารถนั่งรถกระเช้าข้ามภูเขาได้ because I'm usually afraid of heights. เพราะว่าปกติฉันกลัวความสูง We walked up the mountain until we were tired. เราเดินขึ้นเขาจนเหนื่อย So we came back to rest at the coffee shop. แล้วก็มานั่งพักที่ร้านกาแฟ Then we went out to see the flower garden. แล้วพวกเราก็ออกไปชมสวนดอกไม้ There is a very beautiful rose garden here. มีสวนกุหลาบสวยงามมากที่นี่ Maybe it's because the weather here is perfect for growing roses. มันอาจเป็นเพราะว่าอากาศที่นี่เหมาะสมสำหรับการเจริญเติบโตของพวกกุหลาบ
ขอบคุณมาก ๆ นะคะที่รับชมและรับฟังและร่วมฝึกไปกับคุณย่าตัวเล็ก แล้วพบกันใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เป็นกำลังใจให้คุณย่าด้วยนะคะ บ๊ายบาย.